คุณรู้หรือไม่ ดวงตาเป็นหนึ่งอวัยวะที่พบว่ามีการเสื่อมถอยลงอย่างเห็นได้ชัดเมื่ออายุเพิ่มมากขึ้น หากได้รับสารอาหารและวิตามินที่มีส่วนช่วยบำรุงสายตาไม่เพียงพอ ก็จะก่อให้เกิดภาวะสายตาเสื่อมได้เร็วขึ้น โดยสารอาหารที่จำเป็นสำหรับสายตาก็คือสาร Lutein สารสกัดจากธรรมชาติที่จัดอยู่ในตระกูลแคโรทีนอยด์มีส่วนสำคัญในการปกป้องและบำรุงสายตา สอบถามข้อมูลสุขภาพเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์สุขภาพอารมณ์ดี คอลเซ็นเตอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ สี่ แปด และ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ห้า สี่